สวัสดีครับ แชร์งานหน้าโต๊ะครับ
สวัสดีครับ
เจอเครื่อง oppo Find เอ็กซ์ สาม Pro นะครับ Oppo Find เอ็กซ์ สาม อาการชาร์จ แล้วก็เครื่องจะบูตเองขึ้นหน้า Oppo แล้วก็ดับไป บูตวนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดับ เข้าหน้าบูตสองก็จะหน้าไม่มีอะไรขึ้นนะครับ มีแค่เส้นขึ้นอย่างนี้ จอจะมืดบูตสอง ขึ้นชาร์จขึ้น error สีแดง ก็จะวนไปเรื่อยๆ ไม่ได้กด power นะครับ รอยบอร์ดก็จะเป็นเหมือนเดิม บูตหนึ่งได้ พอจะไปบูตสองก็จะดับ กระแสเข้าประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดห้า ตอนมันบูตก็จะตกลงไป ศูนย์จุดสอง แล้วก็ขึ้นมาใหม่ตอนเครื่องเปิดติด หน้าบูตสองก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับ กระแสเด้งไปหนึ่งแอมป์แป๊บนึงแล้วก็ตกลงมา แล้วก็บูตใหม่อีกรอบ อาการนี้นะครับ เบื้องต้นลองจับ supply แล้วเครื่องเปิดติดนะครับ สั่งแบตมาลอง น่าจะเป็นที่แบต แบตเสื่อมนะครับ ตัวนี้แบตเดิมนะครับ ก่อนจะสั่งแบตก็เอา supply จำขั้วแบตแล้วลองเปิดเครื่องดูนะครับ ถ้าเครื่องเปิดติดปกติก็สั่งแบตมาเปลี่ยนได้เลย ตอนนี้ผมลองแล้ว ต่อ supply เปิดติดปกติ แต่ใส่แบตตัวนี้ชาร์จไม่เข้า แบตตัวนั้นเป็นแบตแท้ติดเครื่องนะ อันนี้แบตใหม่ จ่าย supply ก็ปรับไฟไปเจ็ดโวลต์นะครับ แล้วก็จิ้มเข้าขั้วเลย เราลอง on เครื่องดู ถ้าเปิดติดปกติก็สั่งแบตได้เลย อันนี้แบตใหม่นะครับ แบตใหม่ก็จะบูต บูตหนึ่งแล้วก็ไปบูตสองได้นะครับ บูตสองก็ติดปกติ ชาร์จเข้าปกติเลย เนี่ยจะมาบูตสองขึ้นโลโก้ Find X นะครับ ถ้าเป็นตัวแบตเก่าก็คือบูตสองแล้วเครื่องจะดับนะครับ นะเปิดติดนะครับ อาการนี้ เช็คเบื้องต้นด้วย supply แล้วก็ลองแบตเลยนะครับ ถ้าเปิดติด ใช้งานได้ปกติ โมเดลเครื่อง ซี พี เอช สองหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ โมเดลแบต บี แอล พี แปดสามหนึ่ง บี แอล พี แปดสามหนึ่ง นะครับ แบตลองลองซ่อมดูแล้วไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว ขอบคุณครับ